สวัสดีค่ะ พอดีถ่ายคลิปการแต่งหน้าสายฝอเอาไว้ แต่ว่ากำลังจะออกไปข้างนอกก็เลยจะเป็นคลิป ตัดต่อให้ในรถเลยละกันนะคะ เขียนคิ้วคิ้วนะคะคิ้วบอกไปแล้วว่าขีดเส้นระบายข้างล่าง เส้นหนาแค่ล่างแค่ ขีดเดียว ข้างบนระบายให้เบามือที่สุด ให้เบามือจากข้างล่างแล้วก็ปัด การปัดคิ้วจะช่วยให้เบลอ เบลอเบลอให้ดูเป็นธรรมชาติ แค่ทำให้เป็นทรงขึ้นแค่นั้นไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องเยอะไม่ต้องตีกรอบไม่ต้องตัดหัวคิ้วไม่ต้องทำหัวคิ้วให้ชัดเจน เป็นธรรมชาติคิ้วฝุ่นคิ้วฟุ้งหรือคิ้วอุยคิ้วอุยก็จัด เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวกันคิ้วอุยให้ อาจจะไม่เข้ากับหน้าหญิงสักเท่าไหร่ เพิ่งตื่น ขีดเส้นให้ไปตามเส้นคิ้วของเราเส้นคิ้วของเราข้างบนไม่ต้องไปกรีดกรอบหัวคิ้วบ่ต้องมาเฮ็ดสี่เหลี่ยมบ่ต้องมาขีดบ่ต้องขีดบ่ต้องตีกรอบให้จัก รองพื้นถ้าไม่มีรองพื้นก็จะเป็นแป้งพับธรรมดาหรือแป้งพับที่สีเข้มกว่าก็ได้นะคะผู้ใดซื้อแป้งพีเปอร์มากก็สามารถลงเป็นรองพื้นตรงอายไลเนอร์เขาเรียกว่าอะไรนะ ตรงเนี่ยค่ะ บัตรออนที่ทาตาที่ ไม่ใช่อายไลเนอร์ ที่แก้มใช้กับตาได้เช่นกัน ก็จะเป็นตัวนี้ก่อน
แม่เขาเร็วเร็ว
โอ้ยแม่ทำคลิปก่อน <laughs> ลูกชาย เปล่าแต่ความจริงไม่ต้องลงชมพูก็ได้นะคะสีติดชมพูนิดหนึ่งจะทำให้หน้าไบรท์ขึ้น แต่เราจะลงสีน้ำตาล น้ำตาลอ่อนโกลบาว แต่อันนี้เช่นเคย3 ใน 4ตัวนี้ไม่ต้องทาแบ่ง หนังตาเป็น4ส่วนขีดกากบาทเลย1 2 3 4อันที่4อันนี้หัวบ่ต้องทาทา3อันแค่นี้ นะจ๊ะ2อันแค่นี้นะจ๊ะง่ายๆสายฝอ ฝอแต่ไม่ฝอ ฝอแต่ไม่แก่ ประมาณนี้ เพื่อระดับจากตรงนี้มาเป็นตรงนี้ถ้าเข้มขึ้นก็จะเป็นหางตานะจ๊ะ นะคะ ทุกอย่างต้องเกลี่ยขึ้นไปให้ ดูมีมิตินะคะถ้าเทียบจะจัดเลยก็จะเป็นแบบ เลือดอัดลาด ทุกอย่างต้องโกรกกราวนิดนึงลงมาข้างล่างด้วยค่ะ ประมาณนี้ถ้าไปเป็นปืดอย่างนี้นะคะวิธีหมุน หมุนเกียร์เกียร์ เกียร์ไปเลยเดี๋ยวทุกอย่างมันจะเข้ากันเองมันจะอมมันจะกินมันจะกลืนกันเองนะคะน้องค่ะ นี่ค่ะ ปัดลงมาข้างล่างด้วยไปข้างหน้าด้วย มันจะไม่เป็นสีเดียวกันเพราะมันจะเกลี่ยแล้วมันจะเป็นไล่ระดับสีเองโดยอัตโนมัติไม่ต้องกลัวว่ามันจะอื้ออะไร ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นปืดนะคะทุกอย่างดูเป็นธรรมชาตินะคะสี อาจจะไม่เท่ากันเพราะว่าความสว่างมันจะดูไม่เท่ากัน นี่ง่าย ง่ายๆแล้ว
อันนี้เปิดเครื่องแล้วใช่ไหมเนี่ย
ส้มอมชมพูที่เป็นทองวิ้ง
บึ้มบึ้มบึ้ ม
แต่ว่าจะไม่โชว์อันนี้นะคะเพราะว่ามันเยินมากกำลังสั่งซื้อมาใหม่ เองจะเอาสีส้ม นูดทองปิดหัวตานิดนึง ปิดหัวตานิดนึงนะคะให้มันมีส้มชมพูทองนิดนึง แต่ถ้าเอาชมพูแล้วมาเข้ากับน้ำตาลเลยก็จะไม่ได้ก็จะมีส้ม เอาเป็น two tone three tone ก็จะเป็น ส้มอมชมพูทองน้ำตาลดำมันก็จะไล่กันไปเรื่อยๆเราจะมา มาปิดแค่ตรงนี้นี่ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ อันนี้แสงอาจจะไม่ได้แต่ว่า ถ้าเป็นระยะจริงถ้าเป็นอันจริง จะเท่ากันนะคะ เท่าไม่เท่า <laughs> ไม่แน่ใจเช็คอีกที อันใดเงินก็สิซื้อกล่องซื้อไม้ซื้ออีหยังเด้อจ้า อาจจะแบบอันนี้สายฝอไปกลางคืนได้แต่อันนี้แต่งตอนเช้า จะอืดอะไร เอาชมพูลงตรงหัวตา เอาชมพูลงตรงนี้ หรือถ้าใครอยากจะเข้มขึ้นกว่านี้เอาดำดำเลยนะดำอมน้ำเงินก็ได้มาปาดตรงนี้อีกหนึ่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะจ๊ะคาร่า
แม่ครับเล่นหนังสือแม่ได้ไหม
<coughs>
เล่นหนังสือแม่ได้ไหมอ่ะ
อันนี้มา ได้ดูได้อันนี้มาสคาร่าก็จะเป็นแบบเดิมนะคะเดี๋ยวจะมียี่ห้อใหม่ๆมาเดี๋ยวจะมารีวิวอีกรอบนึงอันนี้จะเป็นคลิปต้นๆซึ่งเครื่องแต่งหน้าก็จะมา adapt ใช้ในการรีไซเคิลที่มีนิดหน่อยแต่ว่าสามารถทำได้แต่ว่าคนที่ เพิ่งจะหัดแต่งหน้าก็จะเป็นคลุมโทน
เอากลับหัว
เป็นน้ำตาลส้มชมพูเป็นอะไรอย่างนี้ห้ามเอาสีแบบว่าส้มแจ๊ดแดงแจ๊ด หรือ สีชมพูแจ๊ดแปด ห้ามซื้อเด็ดขาดอันนั้นจะแต่งยากมากจะไม่ professional จะเอาอะไรที่เป็นเบลาๆเบลอๆจะไม่ชัดเจนเราจะสามารถแต่ง อันนี้ก็จะเป็นมาสคาร่าอันเดิม แล้วก็อันที่ทำให้กันน้ำเส้นหนาแล้วก็เส้นดูใหญ่ขึ้นก็จะทำให้ตาเราดูชัดเจนขึ้นโดยที่ไม่ต้องกรีดอายไลเนอร์นะคะ
ส่วน
โอเค อันนี้ก็จะเป็นแบบสายฝอที่เป็นข้างบนแล้วก็ปิดด้วยมาสคาร่า เดี๋ยวจะไปตัดต่อคลิปอีกทีนึงแล้วกัน เดี๋ยวฝากเอาไว้ก่อน เดี๋ยวจะมีคลิปจบที่ไล่ลงมา แต่อันนี้เป็นตอนที่ลงตามันหายไปอะค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ลงตาแล้วก็ ที่เหลือเหมือนเดิมนะคะ สไลด์ได้ เกี่ยวเบาๆถูเบาๆค่ะ เดี๋ยวถูออกเดี๋ยวรองพื้นข้างในจะออก เดี๋ยวซิลิโคนจะไหลออกหมดนะคะ เห็นไหมคะ จะดูแลดูมิติขึ้น จากการที่ไม่มีอะไรเลย โอเค ตอนนี้ก็เวลาเร่งรีบก็จะ เดี๋ยวไปตัดต่ออีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือฉากออก เก็บ แน่นๆ รับแต่งหน้าเป็นงานทุกงานเป็นงานทุกงานทุกชนิดทุกแบบ นะจ๊ะ แต่งสวยไม่สวยดูเอาค่ะ ดูเอา ราคาบอกถูกๆค่ะบ่อยเอาแพงจับเถื่อ หนูแล้วเรา มีสปูนโตละ รีบ ค่ะข้างในค่ะไม่ต้องชัดไม่ต้องจับขอบเต็มค่ะ ข้างในก็ค่ะ การตีกรอบทุกอย่าง จะดูชัดเจน และดูแข็งนะแต่เราศิลปะระดับ professional ต้องห้ามชัด เก๋ปะ แต่งหน้าบ้านๆก็เก๋ได้ หมูกระทะได้ปะ เดี๋ยวไปทำผมแล้วมาดูกันนะคะ
แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอละเธอชอบทำฉันใจสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใคร แล้วถ้าเป็นแบบนั้นก็คงจะทำให้ใจฉันเจ็บเกินทำให้ฉันต้องยิ้มว่าเธอน่ารักและมีเสน่ห์เกินแค่ว่าเธอสัญญาว่าจะไม่มีใครมาแต่เธอชอบลง story ให้ฉันคนนี้ใจว่าเธอนั้นก็อาจจะคิดว่าฉันนั้นห่วงมากไป